แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 5 ต้นไม้มงคล ปลูกในกระถางเสริมโชคลาภค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 1. ต้นเงินเต็มบ้าน ต้นเงินเต็มบ้านนั้นนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ใบจะเรียวยาว ปลายใบแหลมคล้ายกับรูปหัวใจ มีสีเขียวเหลือบสีเทาเงิน ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ หากนำมาปลูกไว้จะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำให้คนในบ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นเงินเต็มบ้านนั้นนะคะ วิธีที่นิยมใช้กันนะคะ ก็คือวิธีการปักชำค่ะ เพียงแค่ตัดลำต้นจากต้นที่สมบูรณ์ มาปลูกในกระถาง ใส่ดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอก ดูแลรดน้ำปานกลาง ตั้งกระถางให้โดนแสงแดดแบบรำไร นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งสวน จัดสวนก็สวยงามค่ะ 2. ต้นหมากผู้หมากเมีย ต้นหมากผู้หมากเมียนั้นนะคะ เขาจะมีลำต้นกลม ออกใบเรียวยาว มีเฉดสีแตกต่างกันออกไปตามสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งต้นหมากผู้หมากเมียนั้นนะคะ เขาก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์เลย และสีของใบนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นหมากผู้หมากเมีย หากปลูกแล้วจะนำแต่ความโชคดีมาให้หากมีลำต้นขึ้นคู่กัน2ลำต้น ความโชคดีนั้นก็จะทวีคูณเป็นเท่าตัว จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอีกด้วยตามความเชื่อค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นหมากผู้หมากเมียนั้นนะคะ จะใช้วิธีการปักชำกิ่งค่ะ โดยเริ่มจากนำดินร่วนมาผสมกับอินทรีย์วัตถุ ใส่ในกระถาง นำกิ่งพันธุ์ที่ตอนแล้วมาปักคลุมด้วยเศษใบไม้ที่โคนต้น ดูแลรดน้ำวันละ1ครั้ง หรือสังเกตนะคะ ให้ดินชุ่มตลอดเวลา และตั้งกระถางให้โดนแสงแดดแบบรำไรค่ะ 3. ต้นเงินไหลมา ต้นเงินไหลมานั้นนะคะ ก็เป็นไม้เลื้อยที่มีลักษณะลำต้นกลมสีเขียว ออกใบตามข้อ และลักษณะใบกว้าง สีรอบใบเป็นสีเขียว และกลางใบจะมีเส้นเป็นสีขาว คล้ายกับเงินกำลังไหลมา แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ถ้านำมาปลูกจะทำให้ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา ตามชื่อของต้นไม้ และยังช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับบ้านและคนในบ้าน ตามความเชื่ออีกด้วยค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมานะคะ ให้ตัดกิ่งจากต้นที่สมบูรณ์ มาปลูกลงในกระถาง ดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอก แกลบขุยมะพร้าว ในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน และนำไม้หลักมาปักให้รากเกาะ ดูแลรดน้ำปานกลาง พอให้ดินชุ่ม แต่อย่าแฉะจนเกินไปนักนะคะ และตั้งกระถางให้โดนกับแสงแดดแบบรำไรค่ะ 4. ต้นเฟิร์นข้าหลวง ต้นเฟิร์นข้าหลวงนั้นนะคะ เขาจะมีลักษณะใบที่เป็นสีเขียว เรียวยาว ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม สามารถนำมาปลูกในกระถาง ใช้เป็นไม้ประดับภายในบริเวณบ้านในอาคารก็สวยงามค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อจะช่วยเสริมสร้างเกียรติยศให้กับคนในบ้าน และเปรียบเสมือนตัวแทนความซื่อสัตย์ยุติธรรม คอยเตือนสติให้ผู้ปลูกทำแต่คุณงามความดี ตามความเชื่อค่ะ ในส่วนของวิธีการขยายพันธุ์นั้นนะคะ จะทำโดยการแยกกอออกจากต้นที่สมบูรณ์ มาปลูกในกระถาง ผสมดินร่วนที่มีทรายเศษใบไม้และปุ๋ยหมัก ในอัตราส่วนที่เท่ากัน ดูแลรดน้ำในช่วงแรกให้เต็มที่ และเมื่ออุณหภูมิในอากาศลดลง ก็ควรรดน้ำเพียงแค่วันละ2ครั้ง ตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดแบบรำไรค่ะ 5. ว่านเสน่ห์จันขาว ว่านเสน่ห์จันขาวนะคะ เป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ลักษณะคล้ายกับต้นบอน ใบของเขานั้นนะคะ จะคล้ายกับใบโพธิ์ค่ะ ปลายใบแหลมเรียว โคนใบเว้าเข้าหากัน ใบจะมีสีเขียว และมีเส้นกลางใบสีขาวอ่อน ทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันขาวนั้นจะมีกลิ่นหอมค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ เป็นว่านมงคลที่ช่วยเสริมสร้างเมตตามหานิยมและเสน่ห์ให้กับผู้ปลูก ถ้าผู้ปลูกเลี้ยงดูจนเจริญงอกงาม ว่านเสน่ห์จันขาวก็จะให้โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย และความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั้นนะคะ จะทำโดยการแยกหน่อจากต้นที่สมบูรณ์มาปลูกในกระถาง นำดินร่วนผสมกับปุ๋ยก้ามปู ปุ๋ยคอก ดูแลรดน้ำทุกวันนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องน้ำขังให้ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องตั้งกระถางไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ตั้งไว้นะคะ ในที่มีแสงแดดแบบรำไรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ต้นไม้มงคล ปลูกในกระถางเสริมโชคลาภ แต่ละต้นนั้นนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ